Community Health System หรือระบบสุขภาพชุมชน ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญมาก ที่จะทำให้คนในชุมชนมีสุขภาพที่ดี เพราะไม่ว่าจะมีการบริการสุขภาพ หรือการดำเนินงานด้านสุขภาพแบบใดเกิดขึ้นในระดับอำเภอ หากประชาชนไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญ ก็จะไม่เกิดประโยชน์ และขับเคลื่อนไปได้ยาก แต่ถ้าเกิดความร่วมมือจากเจ้าของสุขภาพ คือประชาชนในระดับอำเภอ ระดับชุมชน ระดับครอบครัว ก็จะเป็นสิ่งช่วยเสริม ให้การดำเนินงานนั้นเกิดผลสำเร็จได้ จุดเด่นของการขับเคลื่อนให้เกิดระบบสุขภาพอำเภอที่พึงประสงค์ ด้วย Community Health System ได้แก่ 1. ระบบสุขภาพชุมชน มีจุดเด่นคือ มีความใกล้ชิดกับตัวประชาชนเจ้าของสุขภาพมากที่สุด มีการสร้างความสัมพันธ์ความผูกพันกัน โดยมีแบบแผนพฤติกรรมที่ยึดถือร่วมกัน โดยเฉพาะพฤติกรรมด้านสุขภาพ สำหรับประเทศไทย การดูแลสุขภาพได้วางจุดสำคัญไว้ที่ ระบบบริการปฐมภูมิ ซึ่งเป็นจุดการดำเนินการในระดับที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด นั่นคือชุมชน ระบบสุขภาพชุมชนจึงเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ 2. อสม จุดแข็งระบบสุขภาพชุมชนของไทย ระบบสุขภาพชุมชนของประเทศไทย มีอาสาสมัครสาธารณสุข หรืออสม เข้ามาเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างประชาชนกับภาครัฐ ทำให้การดำเนินงานด้านสุขภาพของภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากประชาชนมากขึ้น เพราะอสม เป็นผู้ได้รับการยอมรับจากประชาชน และใกล้ชิดชุมชนของตนเองมากที่สุด 3. การดึงให้ระบบสุขภาพชุมชนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา จะทำให้ระบบสุขภาพระดับอำเภอเข้มแข็งขึ้น โดยสามารถทำได้ในหลายรูปแบบตามความเหมาะสม โดยเปิดโอกาสให้เข้ามาร่วมคิด ร่วมกันวางแผนการดำเนินงานด้านสุขภาพ ให้มีความเหมาะสมกับบริบทพื้นที่ รวมถึงความคิด ความเชื่อ ตลอดจนวิธีการดำรงชีวิตของประชาชนในชุมชนนั้น โดยคนในชุมชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้ดังนี้ 1. การมีส่วนร่วมดำเนินการในระดับปฏิบัติการ เช่น ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสุขภาพที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพ เฝ้าระวังภัยคุกคามด้านสุขภาพ ที่อาจเข้ามาในชุมชน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการทำให้ประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของสุขภาพเองมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพของตนเอง 2. การมีส่วนร่วมติดตามประเมินผล การบริการหรือการดำเนินงานด้านสุขภาพ ว่าการดำเนินงานด้านสุขภาพของหน่วยงานต่างๆ นั้น ได้ดำเนินการอย่างเต็มที่หรือไม่ ก่อประโยชน์หรือไม่ เกิดผลดีต่อสุขภาพหรือไม่ 4. ระบบสุขภาพชุมชนยังมีทรัพยากรที่ช่วยหนุนเสริมการบริการ หรือการดำเนินงานด้านสุขภาพให้ประสบความสำเร็จ ทั้งในส่วนทรัพยากรที่เป็นเงิน สิ่งของ และภูมิปัญญา รวมถึงสิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังคนในชุมชน ที่จะร่วมดำเนินงานในการดูแลสุขภาพ